ในขณะที่ Italian Brainrot ระบาดหนัก เห็นสิ่งของหรือสัตว์ต่างๆ ก็นึกถึงไอ้พวกนี้ไปหมด
Bot! Hospo!
นี่ก็ถึงเวลาแล้วมาดูอะไรฮิวใจกันสุดๆบ้างดีกว่า เช่น Cat Fantasy collab กับเกม NEKOPARA เกมที่คนรักแมวรู้จักกันดีและพลาดไม่ได้เด็ดขาด ชุดว่ายน้ำก็มาแล้ว ขอบคุณมากครับพี่โอ๊ต กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม ตัวละครใหม่ 3 ตัว ช็อกโกล่าวานิลา และน้องโกโก้ที่แจกฟรีในกิจกรรม แถมเมื่อกดรับน้องมาแล้ว น้องก็จะมีเลเวล 50 ด้วย ก็คือได้ปุ๊บการันตีความโหดแน่นอน ระยะเวลาในการเล่นกิจกรรมก็ไม่นานครับ ผมใช้เวลาเล่นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็สามารถนำแต้มกิจกรรมมาแลกรับน้องได้ละ ทั้ง 3 ตัวจะเป็นพาโทสสีน้ำเงิน ใครที่ยังไม่มีตัวสีน้ำเงินโหดๆ เรียกได้ว่าห้ามพลาดแก๊ง NEKOPARA เด็ดขาด เริ่มกันที่ช็อกโกล่าครับ จะเป็นตัวโจมตีเป้าเดี่ยวที่แอนิเมชันเอาทัพพีบ้องหัวมอนจนตายไปข้าง <laughs> แค่แอนิเมชันก็กินขาดแล้ว ลูบท้องได้ด้วยนะตอนชนะ ท่าไม้ตายนอกจากจะโจมตีแล้วจะยังเพิ่มอัตรา cri ให้ตัวเองอีก 30% ทำให้เราเอาไป combo กับท่าเอาทัพพีบ้องมอนที่จะเป็น damage บทขยี้นั่นก็คือเมื่อติด cri damage จะคูณ 2 ไปอีก เป็นการตายที่น่ารักและน่ากลัวมาก ตัวต่อมาผมว่าน่าเปิดสุดแล้วจะเป็นวานิลา ที่มีไฮไลท์ความสามารถในการหาการ์ดให้เพื่อนไปผสมต่ออีกขั้น ถ้าเราผสม skill เป็นระดับม่วงก็จะ search หาการ์ดระดับม่วงของเพื่อนให้ด้วยทำให้เราผสมการ์ดขึ้นระดับทองได้ง่ายมาก นอกจากหาการ์ดเสร็จแล้วก็จะเลือกเพื่อนเพื่อสุ่ม buff ดังนี้ damage cri อัตราเจาะเกราะ เพิ่มพลังป้องกัน อัตราอดทน และเพิ่ม HP เป็นเวลา 3 turn ส่วนจำนวน buff ที่จะให้จะขึ้นอยู่กับระดับการ์ดอีกทีนะ ส่วนน้องโกโก้ที่ได้ฟรีจากกิจกรรมก็โหดไม่น้อยหน้า เป็นตัวโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกับช็อกโกล่าแต่จะไปทางแปะ debuff มอนมากกว่า น้องจะมีท่าเจาะเกราะกับ debuff ทำให้ศัตรูเปราะบาง มอนได้รับ damage เยอะขึ้น เลยมาจัดทีมคู่กับช็อกโกล่าเรียกได้ว่าความน่ากลัวของทัพพีนั้นโหดขึ้นไปอีกขั้น ก่อนที่จะมาดูตัวกิจกรรม collab กันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูตู้กาชากันก่อน ซึ่งก็จะเป็นตัวใหม่ตามกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวช็อกโกล่ากับวานิลา เป็นลูกสาว 2 คนที่อยากให้เข้ามาอยู่ใน ID ของผมมากๆเลย เดี๋ยวจะต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะว่าใครที่ไม่ได้เล่น Cat Fantasy หรือเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ตัวตู้กาชาจะการันตีอยู่ที่ 80 ครั้งนะ แต่ที่เห็นตรงนี้เขียนว่า 67 เพราะว่าพอดีก่อนหน้านี้มันเป็นตู้ตัวอื่นแล้วผมก็เปิดไปหน่อยหนึ่งแล้วเขาก็เลยเอาประวัติครั้งเก่ามาลงกับตู้ใหม่แทนนะครับก็เลยเหลือ 67 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วานิลากันก่อนนะครับ แอบลำเอียงชอบลูกสาวคนนี้มากกว่า แต่เอาจริงๆผมคิดว่าไม่ถึง 80 ก็ได้แล้วนะ เพราะว่าปกติแล้วผมเล่นเกมนี้เปิดไปทีไรสัก 30-40 roll เดี๋ยวมันก็ออกแล้วว่าแบบเร็วมากเลย แต่ว่าได้การันตีหน้าตู้ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่ส่วนมากก็ได้หน้าตู้นะ เดี๋ยวมาลองกันเลยแล้วกันครับ 23 roll ไป มาแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามาเลย โอเค ไม่เป็นไรเกลือมาตรฐาน น่าจะยังไม่มานะผมว่าวานิลาน่าจะทำงานคาเฟ่อยู่อาจจะต้องใช้เวลากลับบ้านนิดนึง ผมว่าตอนนี้แหละถึงบ้านแล้ว ผมว่ารถน่าจะติดนะช่วงนี้มันกำลังอยู่ในช่วง rush hour อ่ะก็เลยแบบว่าต้องรอรถประจำทางนานนิดนึงคนเยอะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวได้ละน่าจะกำลังเดินเข้าหมู่บ้านอยู่แป๊บนึงต้องให้เวลาน้องเขาหน่อยเนี่ย53ได้ละวานิลาน่าจะเคาะผิดบ้านนะเดี๋ยว63เนี่ยได้ละอันนี้ได้แน่นอนจริงๆสัญญา เนี่ยบอกแล้วได้แล้ว <laughs> เคาะถูกบ้านแล้ว
調査官、ホワイトタワー研究室の
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นเอ็กโค
最新の第9世代 AI アシスタント
เฮ้ยเอ็กโครับโยไม่เคยเห็น
ナンバー907 白です。
アイコがこのステージの女王様よ。
เฮ้ยก็ถือว่าโอเคนะตัวอวย <laughs> โอเคได้เอ็กโคไปแทนก่อนไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่อีก10โล14โลเนี่ยได้แล้วเพราะผมมีประสบการณ์10โลขำๆเยอะ
A few moments later.
ผมว่าวานิลาน่าจะไปผิดหมู่บ้านนะอาจจะตอนนี้เช็ค Google Map แล้วก็เห็นว่าหมุดมันปักผิดที่กำลังย้อนกลับมาอยู่ผมว่ารอบนี้แหละได้แล้วน่าจะติดหน้าป้อมยามมั้งแบบว่ายามต้องขอตรวจบัตรก่อนอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงน่าจะเพิ่งตรวจเสร็จเดี๋ยวน่าจะต้องเดินเข้ามาหมู่บ้านก่อนต้องมาแล้วนะ อยู่หน้าบ้านแล้ว นี่สิวานิลา ลูกสาวผมเอง เฮ้ยน่ารักว่ะ โอ้ยแอนิเมชันน่ารักจัง
ようこそ、ラ・リュンヌへ。
ได้มาแล้วลูกสาวคนแรกปาต่อไปต่อกันที่ช็อกโกล่าโอเคเดี๋ยวเอาวานิลาไปล่อผมว่าไม่น่ายากอันนี้เปิดไปแล้ว9โลจากเมื่อกี้นะครับเพราะว่าตู้มันแชร์ประวัติกันน่าจะ19ผมว่าได้จริงๆเพราะว่าวานิลาอยู่บ้านแล้วช็อกโกล่าไม่น่ายากเฮ้ย อ๋อยัง <laughs> 29ผมว่าได้แล้วน่าจะกำลังตามหาอยู่อาจจะกำลังดมกลิ่นวานิลาอยู่ว่าเฮ้ยทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยเห็นปลาบอกแล้วมาแล้วโอเคแปลว่าตามกลิ่นมาถูกต้องใช่แล้วแหละ
何よ。
ゲーム
เฮ้ยใช่ว่ะใช่ป่ะ
あなたのそばで
โอ้โหเร็วจัด
幸せを見つけます。
美味しそうなものがいっぱい。
ตามแฝดมาติดๆว่าแต่ใครเป็นพี่เป็นน้องนี่ผมไม่รู้เลยได้มาแล้วอู้เร็วนะเฮ้ยของช็อกโกล่าเร็วมากเลยอ่ะเปิดไปประมาณ30โลออกแล้วอ่ะเนี่ยของจริงผมบอกแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมของวานิลาเป็นอย่างนั้น <laughs> เอาซะเกือบหมดตัวเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมกันต่อเลยนะครับซึ่งจะอยู่ตรงที่ด้านขวาบนของเกมนั่นเองพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นเลยนี่หวานนี้มีเหมียว Cat Fantasy X NEKOPARA โอ้โหสองสุดยอดเกมแมวมา collab กันไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีวันนี้เกิดขึ้นได้ใครเป็นทาสแมวนี่ดีใจตายเลยทำไมวานิลาดูสูงสูงผมขอเปลี่ยนคำพูดได้ไหมว่าผมรักช็อกโกล่ามากกว่า <laughs> โอเคเรามาดูที่กิจกรรมกันครับตัวกิจกรรมจะแบ่งออกเป็น5ส่วนด้วยกันเริ่มต้นเรื่องราวโหมดเนื้อเรื่องที่จะนำตัวละครทั้งฝั่ง Cat Fantasy กับ NEKOPARA มาเจอกันแล้วแบ่งออกเป็น4บทซึ่งจะทยอยปลดล็อกเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปบันทึกกิจการจะเป็นการทำ quest ที่เกมกำหนดซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วบางทีคุณอาจจะทำเสร็จโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำห่อกลับบ้านอันนี้สนุกมากจะเป็นมินิเกมทำอาหารเสิร์ฟให้ลูกค้าซึ่งเราจะต้องทำเองหมดทุกอย่างไม่ว่าจะทอดแป้งเครปทำโดนัทชงกาแฟ อัปเกรดร้านค้าซื้ออุปกรณ์มาเพิ่ม เหมาะสำหรับคนที่ชอบความท้าทายมากๆ หลังๆเจอลูกค้าใจร้อนเยอะมาก กวนแป้งแทบไม่ทัน เป็นกิจกรรมที่ผมเล่นเพลินมาก รู้ตัวอีกทีเล่นจบแล้ว สวนผลไม้ กิจกรรมสู้กับบอสและรับรางวัลมากมาย พอดีวันที่ผมอัดเกมยังไม่เปิดให้เล่น เลยจะไม่มี footage ต้องขออภัยด้วย และสุดท้ายแลกเปลี่ยนขนมหวาน จะเป็นการใช้เค้กสตรอเบอรี่ที่ได้มาจากบันทึกกิจการและมินิเกมทำอาหาร ซึ่งหน้านี้แหละจะเป็นจุดกดรับน้องโกโก้ฟรีและของรางวัลอีกมากมายในเกม ส่วนมินิเกมทำอาหารปั่นแค่ไหนก็มาดูตรงนี้เลยครับ โอ้โหทำไมมันดูซับซ้อนกว่าเดิมเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวก็รู้เองแล้วกัน อ๋อตายละ <laughs> ทำไงวะเนี่ย คุณลูกค้าครับใจเย็นๆอย่าพึ่งผมกำลังทำอาหารให้คุณอยู่อ๋อร้อนร้อนอ๋ออย่างอันนี้เอาไป คุณลูกค้าต้องใจเย็นๆนะพอดีเรามีกระทะอันแค่อันเดียว พอดีว่าเรากำลังเพิ่งเปิดร้านยังไม่มีอุปกรณ์ครัวมากมาย อาจจะต้องอดทนรอนิดนึงโปรดเข้าใจกันด้วยแล้วเรามีกระทะแค่อันเดียวเราจะไปทำทันยังไงโอ้ต้องไปซื้อกระทะเพิ่มแล้ว เย้ มีกี่ด่านวะเนี่ย20 ด่านโอ้ว้าวโอเคจัดไปก็คือเราต้องกดวัตถุดิบรออาหารอ๋อใส่ท็อปปิ้งโอเคเข้าใจแล้วอันนี้ก็ทำโดนัทโอเคไม่น่ายากปะอ๋อนี่ไงนี่เป็นท็อปปิ้งก็คือเราอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อย โอเคแต่ว่าเรามีแค่จานเดียวทำไมร้านเราจนจังวะ รอแป๊บนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าหล่อมากเลยรู้ไหมอ๋อนี่ไงอัปเกรดอุปกรณ์ครัว <laughs> เอายังซื้อไม่ได้ไงไม่เรายังมีตังค์ไม่พอซื้ออุปกรณ์ครัว เอาเราขาดอีก20 บาทเราไปหาจากไหนโอ้คนนี้เรื่องมากอยากได้2อันเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆขอเยอะก็ใช้เวลารอหน่อยดีไม่เห็นหรอว่ามีทำอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เห็นใจกันบ้างเลยพวกนี้อ๋อคุณลูกค้าใจเย็นๆนะรอก่อนแป๊บนึงไม่มีความเห็นอกเห็นใจกันเลยใครอยากได้กาแฟอีกกินไปให้หมดเลยนะเอาเครื่องมาด้วยเลยไหม อ้าวเราจะให้คนนี้ก่อนนะเฮ้ยมีตังค์ซื้อกระทะแล้ว มาคราวนี้แหละร้านของเราจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอันดับหนึ่ง โอ้ยทำเร็วด้วยประเด็นเรามี2จานแล้วโอ้โหซื้อกระทะแถมจานโอ้อันนี้แหละทำทันแน่นอนมาลูกค้ามาเร็วๆเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วไม่มีจานวางพอดีเราซื้อจานมาน้อยโอ้โหขอบคุณมากครับลูกค้าท่านเมื่อกี้โอเคต่อเลยแล้วกันตอนนี้ต้องการลูกค้ามากเลยไม่ต้อง <laughs> เย้ อ้าวทำไมอ่ะอ๋อเราโอเคเข้าใจแล้วเราขายถูกไปนี่ไงราคาขายจาก6เป็น9เราอัปเกรดวัตถุดิบเราให้มันดูพรีเมียมขึ้นนี่ขายทีได้จ่ายตังค์แล้ว ผมว่าผมรีบไปปะวะน่าจะเอาขึ้นกระทะไม่ทันนะตอนนี้เดี๋ยวก่อนเร็วๆมันกำลังจะไหม้แล้วลูกค้าใครก็ได้ช่วยซื้อไปหน่อยเย่เอ้ย3ดาวดีเลยโอ้ ด่าน3หมอตอนนี้เรามี140น่าจะซื้ออะไรไม่ได้ปะเอ้ยนี่ไงคาปูชิโนอาซาซิโน เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดคาปูชิโนอาซาซิโนของเราก่อนโอ้โห นี่ไงเดี๋ยวก่อนนะคุณลูกค้าเดี๋ยวรอสักครู่นะเราร้านเรากำลังเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆโปรดใช้เวลา ในการรอหน่อยจะขอบคุณมากๆ really appreciate it you know คนนี้เอานู่นเอานี่อันนี้เอาไป แล้วก็กาแฟใจเย็นๆนะ มันเสิร์ฟได้ทีละแก้วอ่ะเดี๋ยวก่อนโอเคอันนี้ใส่แป้งเพิ่มอันนี้เอาไปเดี๋ยวนะกาแฟรอก่อนคุณลูกค้าสั่งกาแฟมากันเยอะมากเราเข้าใจว่าร้านเรากาแฟอร่อยแต่ว่าคุณลูกค้าต้องเข้าใจหน่อยว่าเรามีแค่เครื่องเดียวนะตอนนี้โอ้โหลูกค้าเต็มร้านเลยเอ้ยอย่าเพิ่งไป oh no โอ้ยโอ้ยลืมดู oh no กิจการของฉัน เอาใหม่ได้ไหม <laughs> ผมรู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่านี้ Cat Fantasy มันเกี่ยวกับอะไรวะ <laughs> โอ้ นี่ไม่แล้วเกือบหูเกือบไปแล้ว มันเริ่มเยอะแล้วคุณลูกค้าใจเย็นๆนะ เรากำลังพยายามอย่างเต็มที่อย่าไปตัดหน้าคนนั้นดิเขารอต่อคิวตั้งนานแล้วทำไมทำอย่างเงี้ยหนีไปแล้วด้วยเราต้องไปซื้อเครื่องทำกาแฟมาเพิ่มว่ะคาปูชิโน่อาซาซิโน่ของเรามันไม่พอว่ะตอนนี้ ไม่คุณลูกค้าอย่าเพิ่งไป เอาเรียบร้อย โอ้ยอย่าทิ้งรีวิวแย่ๆนะเอ้ยแม่งสนุก <laughs> มันสนุกจังวะ กิจกรรมสนุกเล่นง่ายและใช้เวลาไม่นานแบบนี้ พลาดไม่ได้เด็ดขาดกับสุดยอดการ collab ในประวัติศาสตร์ทาสแมว ขนาดผมไม่ใช่ทาสแมวยังชอบมากเลย มาดาวน์โหลด Cat Fantasy กันได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่าง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและสมัคร member กันเข้ามา และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวด้วยนะครับ